สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้มีเมนูพิเศษอะไรหรือยังคะ มาเก็บตำลึงอ่อนๆกับป้าจ๋าเลยจ้า โพดโพงโมหมักแตง ผักริมรั้ว สวยงามมากๆเลย สมัยอยู่กรุงเทพฯพ่อแม่พี่น้อง แพงเพิ่นเฮ็ดเป็นแพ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 นะ แพยิ่งยาว ใบยิ่งเยอะ แบบนี้เนาะ อุ้ย สะออน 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 เป็นพุ่ม เป็นพุ่มอยู่ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ไผยังบ่ได้พักล้างกลางหญ้า เฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้า มาเอากับป้าจ๋าเด้อ ไปสิพาไปเบิ่งอีก มันก็สิเลื้อยอยู่ตามแบบนี้เนาะ นี่ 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 แบบคักเลยล่ะ ในยอดพร้าวยอดกล้วยหั้นนะค่ะ ลองดูนี่ ยอด แบบงามเลย เครือตดหมากะ เฮ็ดขนมเฮ็ดกับข้าวได้เด้อค่ะ เครือตดหมานะ เป็นสารกันบูดชนิดหนึ่ง แบบงามเลยเบิ่งพุ้น เพราะเสน่ห์สมุนไพรของยายจ๋าหลายแท้เด้อ อันนี้เป็นเครือตดหมา บ่อยากต้องเลยล่ะ โอ้ย งาม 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 ยอดตำลึง ยอดผักสะไล หมากสะไล ดอกสะไล แบบงามเลยจ้ะ เช้านี้ป้าจ๋ามาไล่นก นี่ มันก็สิอยู่เกาะ เฮาก็เก็บกินตามนี่ คัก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  บรรยากาศเช้านี้ เช้าสดใสแล้วเด้อ มีแดดรำไรแล้ว เช้าสดใสแล้วจ้า สายมาสิเป็นอะไรวุ ขอบคุณนะคะ เบิ่งดูนี่ ครึ้มหลายก็ออกซิเจนเบิด ป้าจ๋าบ่มีออกซิเจนเลย นี่ สวย สวย สวยงามอยู่เด้อ สวยอยู่เด้อ สวยอยู่เด้อ บรรยากาศหลังฝนฟ้าตกก็สวยอยู่นะ อี สวยพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สวยค่ะ ขอบคุณนะคะ